นาข้าวของชาวญี่ปุ่นนะครับนี่ ชาวญี่ปุ่นจะตากข้าวไว้กินนะครับ แบบนี้นะครับเขาตากไว้ก่อนนะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็มัด แล้วก็ตากครับ ตากไว้อย่างนี้นะครับ นี่สวยงามครับ นี่ข้าวไว้กินนะครับ ไว้กินไว้ขายครับ นี่ครับ บางที่ก็รถเกี่ยวนะครับ นี่ นี่ครับข้าวญี่ปุ่นครับจะทำแบบนี้นะครับ นาข้าวคนญี่ปุ่นครับ นี่ นี่ครับ ดูคันนาครับ ดูคันนาของคนญี่ปุ่นครับ เป็นปูนนะครับ นี่ นี่ครับคันนาครับ นี่ อันนี้ข้าวครับ คนญี่ปุ่นตากข้าวไว้ครับ นี่ แล้วก็เขาจะก็ไป เอาฟางออกเมล็ดออกคล้ายๆบ้านเราครับ ใส่กระสอบไว้ครับ นี่วิธีเขานะครับ แห้งครับ ที่ประเทศไทยเอากองกองไว้นะครับ นี่ญี่ปุ่นทำค้างนะครับ นี่ ครับดูคันนาเขาครับ คันนาเป็นปูนนะครับ แต่ที่ไหนก็มีครับ นี่หญ้าหวังครับ <laughs> หญ้าข้าวนก หญ้าข้าวนก นี่ นี่ครับ หญ้าข้าวนก มีทุกที่ครับ นี่ ของคู่กันครับในนาข้าว